สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ การใช้โปรแกรมประมวลผลการเรียนอัตโนมัตินะครับ ในเมนู การประเมินการอ่านการเขียนและการคิดวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการ ประเมินอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้คุณครูนะครับ คลิกไปที่ปุ่ม ประเมินอ่านเขียนคิดวิเคราะห์นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ท่านสามารถเลื่อนขยับซ้ายขวาตรงแถบด้านล่างนะครับ เพื่อดู รายละเอียดในหน้านี้นะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้ก็คือความหมายของการ ประเมินนะครับ การประเมินตรงนี้นะครับ ดยปปหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือความหมายอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อมาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ไปที่เพิ่มตัวชี้วัดการอ่านเขียนนะครับ ไปตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะลิงก์มาที่หน้านี้นะครับ ท่านสามารถ แก้ไขและก็เพิ่มตัวชี้วัดได้นะครับ ตามเกณฑ์ที่ โรงเรียนของท่านได้ออกแบบนะครับ หรือว่า เกณฑ์การประเมินการอ่านการเขียนของสถานศึกษาของเรานะครับ ท่านสามารถพิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ หรือ ลบ ออกได้นะครับ ในโปรแกรมก็จะทำไว้ให้เท่านี้นะครับ เป็นไกด์ไลน์นะครับให้ท่าน ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเกณฑ์การตัดสินนะครับ ว่า ดีเยี่ยมคืออยู่ระดับไหนนะครับ ดีผ่านหรือปรับปรุงอยู่ระดับไหนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านคลิกกลับไปที่หน้าประเมินการอ่านเขียนนะครับ อ่า จะเห็นว่านะครับ เมื่อกี้ท่านกำหนดไว้ สามตัวชี้วัดนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้แถบด้านบนนะครับ เขาก็จะบอกว่าก่อนการประเมินให้คลิกปุ่มเพื่อเติม เพื่อ เพิ่มตัวชี้วัดให้เรียบร้อยก่อน นะครับ อ่า เราก็เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาประเมินนักเรียนเลยนะครับ ตัวชี้วัดที่สาม ก็ควรจะมีการพิมพ์ตัวชี้วัดมาดูด้วยนะครับว่า ตัวชี้วัดที่หนึ่งนั้น ชื่อว่าอย่างไรนะครับ ตัวชี้วัดที่สองคืออะไรนะครับ อ่า ผมจะทำการประเมินนะครับ สมมุติว่าประเมินเสร็จแล้วนะครับ ประเมินเสร็จแล้ว เราจะไปดูผลนะครับ อ่า นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แผนภูมิสรุปผลนะครับ อ่า ก็จะสรุปผลให้เรานะครับ ว่ามีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์กี่คนนะครับ อ่า ชื่อผู้บริหาร ชื่อครูผู้สอนนะครับ อ่า คลิกกับเมนูหลักนะครับ โอเคนะครับ สำหรับปุ่มประเมินการอ่านการเขียนคิดวิเคราะห์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับ ที่เราจะต้องดำเนินการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ